ถ้าฉันจำเป็นต้องทำจริงๆ พ่อแม่ฉันกำลังจะตาย ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาพาแม่ไปผ่าตัดกว่าจะหาเงินมาได้ แม่ก็น่าจะตายพอดี
น้องวีครับพ่อก่อนครับ คือ พี่ว่าน้องวียังไม่เก็ตนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นละคร rom-com บทมันไม่น่าจะซีเรียสขนาดนั้นนะครับ
เป็นไงบ้างวี ว่าไงการซ้อมเป็นไงบ้างโอเคไหม วีเป็นไรเนี่ย
น้องวีเขากำลังอินกับบทสุดๆเลยอะครับ ดูสิเล่นเข้าถึงมากเลยใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับใช่
โหเล่นดีมากเลยอะ
พี่อ้ำอย่าลืมนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ชอบให้ใครมาว่าดาวกับน้อง
เข้าใจเรื่องนั้นดีครับน้องดาวใช่ไหมทุกคน
ครับ
ป่ะวีที่ช็อปเขาบอกว่ากระเป๋าใบใหม่ที่เราจองเข้ามาแล้วนะ
ไม่ต้องซ้อมแล้วหรอ
ต้องแล้วพรุ่งนี้ค่อยซ้อมก็ได้
ฆาตกรรม The Musical ทุกคืนวันจันทร์อังคาร 20:30 น.